ค่ะ สวัสดีค่ะ รองศาสตราจารย์ ดร.ศุภวิทู สุขเพ็งนะคะ คณบดีคณะสหเวชศาสตร์ค่ะ ก็สำหรับงานResearch and Innovation ของคณะสหเวชนะคะ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยานิพนธ์ระดับปริญญาตรีของเราอยู่แล้วค่ะ เพราะว่านิสิตอาจจะต้องทำวิทยานิพนธ์หรือว่าตัวงานวิจัยเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรนะคะ ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้ตัวผลงานของนิสิตเขาได้ถูกเผยแพร่ค่ะ เราก็เลยจัดงานนี้ขึ้นเพื่อเป็นเวทีในการฝึกฝนสำหรับการนำเสนอผลงานทางวิชาการของนิสิตนะคะ แต่ว่าการจัดกิจกรรมในลักษณะที่แยกออกมาแบบนี้ค่ะ เราก็มีการทำในช่วงระยะเวลา 4 ปีมานี้นะคะ โดยที่ธีมของงานก็จะมีความแตกต่างกันไปในแต่ละปีค่ะ เช่นในปีนี้ก็จะเป็นธีม Smart Skill Future นะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ใหม่ของคณะค่ะ แต่ว่ากิจกรรมก็จะมีเป้าหมายหลักๆเหมือนกันทุกๆปีนะคะ ก็คือเป็นการเผยแพร่ผลงานวิจัยจากวิทยานิพนธ์ในรูปแบบของโปสเตอร์ แล้วก็การ pitching ค่ะ รวมทั้งการพัฒนา soft skill เพราะว่าทางคณะเนี่ยอยากจะเน้นว่าทักษะที่จะพาเราสู่อนาคตเนี่ยไม่ได้จะมีแค่ความรู้เฉพาะทางนะคะ แต่ว่ายังมีในเรื่องของทักษะก้าวหน้า เช่นการคิดค้นนวัตกรรม การทำงานเป็นทีม แล้วก็การสื่อสารนะคะ ที่จะทำให้นิสิตนั้น พร้อมสำหรับโลกที่จะเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็ปีนี้นะคะ ทางคณะก็ได้ขยายขอบเขตของงานค่ะ โดยที่มีการเชิญนักเรียนม.ปลาย แล้วก็คณะต่างๆ ภายในมหาวิทยาลัย รวมทั้งบริษัทเอกชนที่เป็นภาคีเครือข่ายของเรามาร่วมด้วยนะคะ คือในช่วงเช้าวันนี้จะเป็นการเผยแพร่ผลงานในรูปแบบของโปสเตอร์ค่ะ แล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยค่ะจะเป็นการแข่งขัน Pitching Contest นะคะ โดยที่แต่ละทีมนั้นจะมานำเสนอผลงาน รวมทั้งแผนการตลาด หรือว่าการใช้ประโยชน์ต่อหน้าคณะกรรมการที่มาจากทางภาครัฐและเอกชนนะคะ ซึ่งในวันนี้เรายังมี TED Talk ด้วยนะคะ ในหัวข้อ Smart Skill Future ค่ะ โดยดร. Rebecca Russell นะคะ ที่เป็นวิทยากรที่มีชื่อเสียง ท่านก็จะมาแชร์มุมมองไอเดียต่างๆ เกี่ยวกับทักษะในอนาคตนะคะ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่มีคุณค่ามากๆสำหรับนิสิตนะคะ เพราะว่าแทนที่ตัววิทยานิพนธ์ของเขาจะจบอยู่แค่ในเอกสารนะคะ แต่งานนี้ก็ยังทำให้เขาได้ยืนขึ้นมานำเสนอผลงานตรงหน้ากรรมการนะคะ เสนอไอเดียของตัวเอง ได้ฝึกทั้งการคิดการแก้ปัญหาการสื่อสารกับคนอื่น แล้วก็การทำงานเป็นทีมด้วย ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ตลาดแรงงานแล้วก็โลกอนาคตกำลังให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะ การได้ขึ้นเวที pitching ก็เหมือนเป็นการที่จะบอกว่าไอเดียของฉันมีคุณค่านะ ซึ่งจะช่วยเพิ่มความมั่นใจแล้วก็แรงผลักดันให้เดินหน้าต่อนะคะสำหรับในมุมมองของผู้สอนเองก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีค่ะ ที่จะได้เห็นผลงานของนิสิตในมุมมองใหม่ๆนะคะ แล้วก็อาจจะเกิดการปรับปรุงแนวทางการสอนหรือว่าหลักสูตรให้ทันสมัย กับการเปลี่ยนแปลงของโลกอะค่ะ ส่วนภาคส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหน่วยงานบริษัทนะคะ คณะวิชาอื่นๆเนี่ยการมีเวทีแบบนี้ก็เปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนเห็นว่านิสิตของสหเวชเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ผู้ดูแลผู้ป่วยค่ะ แต่ว่ายังสามารถเป็นผู้คิดค้นนวัตกรรม เป็นผู้สื่อสารทำงานแบบสหวิชาชีพ หรือว่าเป็นผู้ร่วมสร้างบริการใหม่ๆได้ ซึ่งเข้ากับโจทย์ของสังคม และก็เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ
ครับวันนี้เบื้องต้นเห็นมีภาคส่วนต่างๆมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยท่านอยากจะขอบคุณหรือกล่าวถึงภาคส่วนต่างๆนี้ยังไงบ้างครับ
ค่ะวันนี้มีหลายฝ่ายเลยนะคะที่มาช่วยกันในการจัดงานวันนี้ค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่ทางทีมของสหเวชเองของเรานะคะ ที่เป็นผู้จัดหลักก็รับผิดชอบในส่วนของแนวคิด การจัดกิจกรรม การสนับสนุนทรัพยากรค่ะ และเรามีการเชิญนักเรียนจากโรงเรียนมัธยมศึกษาในเขตภาคเหนือตอนล่าง เข้ามาร่วมในการ ชมการนำเสนอ แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้วยนะคะ ต้องขอบคุณทางคณะต่างๆ ในกลุ่มวิทยาศาสตร์สุขภาพทั้งหมด 7 คณะของมหาวิทยาลัยของเราค่ะ รวมทั้งคณะวิทยาศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ แล้วก็อุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรด้วยนะคะ ที่มาช่วยออกบูธให้รายละเอียดข้อมูล แล้วก็ผลงานเด่นนะคะ แล้วก็มีทางอุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรเนี่ยนะคะ มาร่วมสนับสนุนตั้งบูธให้โอกาสกับนักเรียน แล้วก็นิสิตได้สอบถามข้อมูลหลักสูตร เครื่องมือเทคโนโลยีรวมทั้งการแนะแนวการศึกษานะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมีภาคเอกชน 2 แห่งที่ให้ความอนุเคราะห์กับคณะนะคะ ก็คือบริษัทชิสเทคค่ะ ที่มาสนับสนุนกิจกรรม photo booth แล้วก็ Interactive Exhibition ให้กับนักเรียนม.ปลายที่มาเข้าร่วมโครงการได้ร่วมเล่นเกมนะคะ ค้นหาอาชีพในฝัน ลองชุดวิชาชีพในที่เป็นvirtual reality นะคะ แล้วก็มีการเล่นเกม motion tracking ที่ผสมผสานศาสตร์ทางด้านกายภาพบำบัด ร่วมกับเทคโนโลยีเพื่อเสริมประสบการณ์ให้นิสิตเข้าใจบริบทเชิงวิชาชีพในคณะสหเวชศาสตร์ด้วยค่ะ
ไหนๆวันนี้ได้มาคุยกับท่านคณบดีแล้วอยากจะให้ท่านกล่าวเชิญชวนครับสำหรับผู้ที่สนใจที่จะมาศึกษาต่อที่คณะสหเวชศาสตร์ของเรามีอะไรทิ้งท้ายได้เลยนะครับ
ค่ะก็สำหรับคณะสหเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรของเรานะคะเราเปิดสอนในระดับปริญญาตรีเนี่ยทั้งหมด 5 หลักสูตรค่ะ มีเทคนิคการแพทย์นะคะ เทคโนโลยีหัวใจและทรวงอก รังสีเทคนิคกายภาพบำบัด แล้วก็ทัศนมาตรศาสตร์ค่ะ ทั้งหมดนั้นเป็นทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพนะคะ เรียน 4 ปีทั้งหมดเลย ยกเว้นทัศนมาตรศาสตร์ค่ะที่เรียน 6 ปี ถ้าหากว่านักเรียนกำลังมองหาเส้นทางการศึกษาที่ไม่ใช่แค่เรียนแล้วจบไปนะคะ แต่อยากจะมีบทบาทที่กว้างกว่า เช่นเป็นผู้สร้างนวัตกรรมด้านสุขภาพ หรือว่าเป็นผู้ร่วมทีมสหวิชาชีพ แล้วก็อยากจะเตรียมพร้อมสำหรับโลกที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยที่คณะสหเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร เรามีหลักสูตรที่หลากหลายนะคะ พร้อมที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของอาชีพ ซึ่งที่นี่นักเรียนจะได้เรียนรู้ทั้งความรู้เฉพาะทางค่ะ แล้วก็ฝึกฝนทักษะ Smart Skill ที่สำคัญสำหรับโลกยุคใหม่นะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่คณะของเราให้ความสำคัญ แล้วก็ยังมีเวทีอย่างนี้นะคะ Research and Innovation Day ค่ะ ที่จะได้แสดงศักยภาพของตัวเองค่ะ ดิฉันก็อยากเรียนเชิญน้องๆทุกคนที่สนใจนะคะ มาเป็นส่วนหนึ่งของทีมสหเวชค่ะ มาเปิดโลกมุมมองใหม่ๆ แล้วก็สร้างอนาคตที่เลือกได้นะคะ